สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
สวัสดีตอน เที่ยงเที่ยงนะครับ อากาศร้อนๆนะครับวันนี้ก็
ไม่ต้องให้ยืนเล่นไปเลยว่า เดี๋ยวลำคลิปยาว
มาขายน้ำอ้อยกัน ปกตินะครับก็ ไปตัดอ้อยมาเมื่อตอนเช้านะครับ ตัดเมื่อตอนเช้า
เล่นไปเลยว่าโอ้
วันนี้ ตอนนี้ก็พามาหนีบนะครับพามาหนีบน้ำตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้ก็ทางร้านของเรานะครับก็จะมีรสชาติของ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ ซึ่งก็จะหนีบจะคั่นน้ำไปสลับกันแต่ละวันนะครับ เพราะว่าทางไร่นะครับปลูกกันไว้สี่สายพันธุ์ด้วยกันนะครับเป็นอ้อยหนีบน้ำนะครับ บางวันนี้ก็ หนีบขายสุพรรณห้าสิบ บางวันก็สายน้ำผึ้งนะครับบางวันก็เป็นอ้อยสิงคโปร์ วันนี้เป็นหน้าที่ของอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ
บางทีก็ผสมกันหมด
ก็ มา
บางทีก็ผสมกันนี่
ดูสีน้ำอ้อยกันดีกว่านะครับที่ เราทำการคั้นกันสดๆนะครับ ขายกันทุกวันนะครับ
ไปไปกัน
ขายกันทุกวันนี่นะครับ น้ำอ้อยสดไร่สมใจนะครับ ท่านผู้ชมครับ
หมื่นไหม หมื่นไหมเจอเลยนะหมื่น
มาอุดหนุนกันได้นะครับถ้าผ่านมาแก้วละยี่สิบบาท
หมื่นไหม หมื่นไหม
นี่แม่ค้านะครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าแล้วก็มีหน้าที่
มาดูเลยค่ะหนีบน้ำอ้อยค่ะ
หนีบน้ำหนีบน้ำนะครับ
นี่นะคะ
อ่ามืดไปหน่อยครับมืดไปหน่อย
เมื่อเดี๋ยวต้องใช้จากนี้
นะครับจะดูทางนี้เห็นหรือเปล่านะครับ
นี่ค่ะ
นะครับ ก็หนีบกันสดๆทุกวันนะครับ นะครับอันนี้ อ่าเป็นหน้าที่ความหอมความหวานของ อ่าอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ ก็ หนีบ ให้อ่าท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
สีสวยค่ะ
อันนี้มีอ่าดูหน้าแม่ค้าจากกระจกนะครับ
<laughs>
<laughs> แม่ค้ามีกระจกเรียบร้อยนะครับไว้ดูความสวยเวลาหนีบน้ำอ้อยนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็หน้าร้านเราก็มีรถซิ่งผ่านด้วยนะครับ มีท่อ
สีสวยมากค่ะ
มีท่อเสียงดังด้วยนะครับเพราะว่าขายอยู่หน้าถนนนะครับ
สีสวยมากเลยค่ะสีสวยมากเลยค่ะ
ปากทางเข้าบ้าน
นี่ดูเลยค่ะสีสวยนะคะ
นะครับ ทางเข้าบ้าน
สีสวยค่ะพันธุ์อะไรคะ
เอตัวตัวจริง
วันนี้หนีบพันธุ์อะไรนะคะ
พันอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ
ค่ะ
เอในแก้วเหลือง ในนี้จะออกเขียวๆอ่อนนะครับ แต่ตัวตัวจริงนี่ก็จะเหลือง
อืม เหลืองกว่านี้นะคะ
จะเหลืองกว่านี้ เหลืองกว่านี้หน่อยนึงนะครับแต่ดูในโทรศัพท์
อืม
นี่ก็ออกเขียว
มันอยู่ที่แสงด้วยค่ะแต่ว่าตัวจริงจะเหลืองกว่าในในในนี้นะคะในคลิปนะ
ๆนะครับ
เหลืองกว่าในคลิปนะคะ
นี่จะหวานจะหอมมากนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ เราก็ปลูกไว้คั้นน้ำ นะครับ ก็ขายกันเป็นประจำทุกวันนะครับ
ต้นโตมาก
ซึ่งอ้อยสายพันธุ์นี้นะครับก็ลำต้นของเขาก็ จะโตมากนะครับเวลา อาจจะหนีบอะไรนะครับก็ต้องผ่า
ค่ะ ใครสนใจพันธุ์อ้อยติดต่อยังไงคะ
นะครับก็
สนใจพันธุ์อ้อยค่ะ
ส่วนใครอยากอยากจะปลูกนะครับ อยากจะปลูกไว้ทานเองหรือว่าปลูกไว้คั้นน้ำนะครับติดต่อมาเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เก้า สาม หนึ่งนะครับ ไร่สมใจนะครับ อันนี้บรรยากาศเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆครับอันนี้หน้าร้านนะครับหน้าร้าน นะครับ หน้าร้าน
เหมือนไหม มีมีมียามด้วยค่ะเธอบอกมียามด้วย
อ่า วันนี้วันนี้ยามไม่อยู่นะครับธรรมดาจะมียามเฝ้าหน้าร้านนะครับวันนี้ยามไม่อยู่
เอายาม เอายามอยู่ในร้าน
นะครับมาซื้อกันได้ครับ เรามี อ่าทั้งเราชนะนะครับโครงการคนละครึ่ง
เราคือมัดเก็ตเนี่ย
อ่าเอาคนละครึ่งหมดเขตแล้วนะครับ
เก็บเก็บวันนี้
หมดเขตวันนี้วันนี้แล้วก็ยังยังมีอะไรอีก
ยาวยาวยาวเลิกเลิก
นะครับ
ยาวไป
ก็ผ่านไปผ่านมาก็ มาอุดหนุนกันได้นะครับ
อยู่ใกล้ๆอยู่ไกลๆสั่งทานอ้อยได้นะ
นำ อ้อยสด นะครับไร่สมใจนะครับซึ่ง
สนใจพันธุ์อ้อย
อยู่ที่ บ้านทุ่งลุงนะครับหน้าสำนักสงฆ์ทวดชีนะครับ
เธอเองพันธุ์อ้อยส่งทั่วประเทศส่วนพันธุ์อ้อยส่งทั่วประเทศไหม
นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์อ้อยทั้งสี่สายพันธุ์นะครับก็ใครสนใจก็ ติด
ส่งทั่วประเทศไหมคะพันธุ์อ้อยค่ะ
ติดต่อมาได้ครับส่งทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ
ส่งทั่วประเทศครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบสายน้ำผึ้ง
แค่นี้ ยาวแล้วยาวแล้ว
อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์
ยาวไปแล้วเธอ
แล้วก็สิงคโปร์นะครับ
ยาวแล้วยาวแล้วได้แล้ว
ก็ติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะวันนี้แค่นี้ค่ะ
ครับคลิปนี้พอกันแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ